เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับผม เนื้อแดดเดียวฝีมือลุงแอ๊กพาแซ่บนะครับโอ้โหสีสันพี่น้อง กินกับข้าวเหนียวนะครับโอ้โหสุดยอดครับผม ตำส้มตำสักครกรับรองว่าอร่อยแซ่บเวอร์ครับผมรสชาติเจ้มจนครับ สวัสดีครับพบกับลุงแอ๊กพาแซ่บเช่นเคยนะครับวันนี้ลุงแอ๊กเป็นวันหยุดนะครับลุงแอ๊กมาทำออเดอร์ส่งลูกค้าครับผมเช่นเคยครับผม อันนี้หมูแดดนะครับหมูแดดเดียว ลุงแอ๊กหมักเรียบร้อยแล้วครับผมไปดูวิธีหมักได้นะครับในคลิปล่าสุดมีนะครับ อีกคลิปนี้ลุงแอ๊กก็จะมาแจกสูตรครับผมทำเนื้อแดดเดียวนะครับรับรองว่ารสชาติเจ้มจนไม่เหนียวครับผมทำตามลุงแอ๊กได้นะครับ ก่อนอื่นก็ดูวัตถุดิบก่อนนะครับก็จะมีเนื้อนี่ เนื้อ2กิโลนะครับ วันนี้ลุงแอ๊กได้หมู5กิโลนะครับแล้วก็ เนื้อแดดเดียว2กิโลครับผม เครื่องปรุงก็จะมีนะครับวัตถุดิบแล้วก็มีกระเทียมครับผมกระเทียมปั่นนะครับหยาบๆไม่ต้องละเอียดมากนะครับ แล้วก็เมล็ดผักชีครับผม แล้วก็ซีอิ๊วขาวครับ อันนี้ก็จะเป็นซอสฝาเขียวหรือซอสภูเขาทองนะครับ ก็จะมีชูรสครับผมชอบก็ใส่ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะครับแต่ถ้าไม่ใส่มันก็จะบ่แซ่บปานใดนะพี่น้อง แล้วก็จะมีน้ำตาลครับผม เดี๋ยวเราไปลงมือหมักดูวิธีการทำเลยนะครับอันดับแรกครับผมเราก็ใส่กระเทียมลงไปนะครับที่เราปั่นไว้นะครับใส่ลงไปครับผม ใส่เยอะใส่น้อยตามความชอบเลยครับผมใส่เยอะๆก็หอมนะครับ ใส่ลงไปหมดนี่แหละครับเหลือจากการทำหมักหมูแดดไปแล้วครับผม เสร็จแล้วครับผมตามด้วย เมล็ดผักชีครับผมใส่ลงไปใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะครับแต่ถ้าใส่แล้วมันจะหอมครับผม และแต่ความชอบครับบางท่านก็ไม่ชอบนะครับไม่ชอบกลิ่นของเขานะครับเราก็ไม่ต้องใส่นะครับใส่ลงไปครับ เสร็จแล้วครับผมตามด้วยชูรสนะครับนิดหน่อยนะครับชอบก็ใส่ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่อันนี้ลุงแอ๊กทำให้ลูกค้าลุงแอ๊กก็ใส่นิดหน่อยครับผม เพิ่มรสชาตินะครับ ประมาณนี้นะครับ ตามด้วยครับผม ซอสฝาเขียวครับผมจะใช้ซอสฝาเขียว1กระบวยครึ่งนะครับ1กระบวยนี้1กระบวยร้านอาหารนะครับมีขายตามท้องตลาด เป็นกระบวยที่ตวงมาตรฐานนะครับหาซื้อได้นะครับ เรียกว่า1กระบวย1กระบวยครึ่งนะครับซอสฝาเขียวหรือซอสภูเขาทองต่อ เนื้อ1กิโลครับผมอันนี้ เนื้อ2กิโลนะครับ ลุงแอ๊กก็จะตวง1กระบวยครึ่งต่อ1กิโลก็จะเป็น2กระบวย เป็น3กระบวยพอดีครับผม ตักขึ้นมาเต็มๆเลยนะครับเดี๋ยวเราก็ใส่ลงไปครับผม1กระบวยนะครับ เนื้อ2กิโลนะครับ1กระบวยครึ่งต่อ1กิโลครับผมอันนี้เนื้อ2กิโลอันนี้2กระบวยแล้ว ก็เหลืออีก ครึ่งหนึ่งนะครับ1กิโล 2 กิโลครับผมสรุปแล้วคือใช้ 1 กระบวยครึ่งต่อเนื้อ1กิโลอันนี้เนื้อ2กิโลนะครับโอ้ยพี่น้องเข้าใจไหมตอนนี้ลุงแอ๊กก็เริ่มงงแล้วนะครับ <laughs> หยอกๆครับผม อันนี้ก็จะเป็นซีอิ๊วขาวนะครับ ซีอิ๊วขาวนี่เราจะใช้เยอะกว่าซอสภูเขาทองหรือซอสฝาเขียวอันนี้นะครับ คือเยอะกว่า1กระบวยนะครับก็จะเป็น2กระบวยครึ่งต่อ1กิโลนะครับต่อเนื้อ1กิโลอันนี้เนื้อ2กิโลนะครับ ตวงกันเลยครับ1กระบวย2ครับผม3 4เสร็จแล้วก็ ครึ่งกระบวยครับ1 2โอเคครับใช้2กระบวยครึ่งนะครับต่อ1กิโล อันนี้ใช้1กระบวยครึ่งครับต่อเนื้อ1กิโล คือพูดง่ายๆ ซีอิ๊วขาวเยอะกว่า1กระบวยครับผมอันนี้เนื้อ2กิโลนะครับ เสร็จแล้วครับผมแล้วก็นี่ครับตามด้วยน้ำตาลครับผม น้ำตาลนี่เราจะใช้2ช้อนแกงนะครับเนี่ยช้อนกินข้าวเรานี่ครับ2ช้อนแกงต่อ1กิโลเนื้อนะครับเนื้อ2กิโลนะครับ อันนี้ใช้2ช้อนแกงครึ่งนะครับ2ช้อนแกงครึ่งครับขออภัยด้วยครับ2ช้อนแกงครึ่งต่อ1กิโลนะครับแล้วก็ตวงไป ตักขึ้นมาเต็มๆเลยนะครับพูนๆเลยครับ1 2 2ครึ่งนะครับ ได้1กิโลแล้วนะครับ เราก็ตวงอีก1 2 2ช้อนครึ่งได้2กิโลครับผม2ช้อนครึ่งต่อเนื้อ1กิโลครับ อันนี้เนื้อ2กิโลนะครับก็ตวง2ครั้งนะครับคงจะเข้าใจนะครับ เสร็จแล้วครับผมตามด้วย น้ำมันหอยครับผมใส่ลงไปน้ำมันหอยเราไม่ต้องตวงนะครับ ใส่ตามใจชอบได้เลยครับใส่เยอะก็อร่อยครับผมทำให้อาหาร มีรสชาติ ที่ดีนะครับน้ำมันหอย ประมาณนี้ครับผมใส่ลงไป เมื่อเราหมักเสร็จแล้วใส่เครื่องปรุงเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาทำการโคเลโคเลเช่นเคยครับผมหรือคลุกเคล้านะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับส่วนผสมของเครื่องปรุงครับผม นี่ครับ คลุกเคล้าไปเรื่อยๆนะครับ ให้พวก เครื่องปรุงทุกสิ่งทุกอย่างครับ มันจะซึมเข้าไปในเนื้อนะครับให้มัน สุดยอดครับผมอร่อยครับผมรับรองว่าอร่อยนะครับลองทำ ส่งออเดอร์ลูกค้าอาทิตย์ละครั้งทำได้แค่อาทิตย์ละครั้งนะครับทำเฉพาะวันหยุดนะครับวันเสาร์หรือวันอาทิตย์ครับ เดี๋ยวลุงแอ๊กขออนุญาตคลุกเคล้าขยำขยำโคเลโคเลก่อนนะครับให้คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนนะครับ เมื่อเราคลุกเคล้าไปเรื่อยๆนะครับมันก็ เริ่มจะได้แล้วครับผม เสร็จแล้ว รสชาติได้แล้วครับผมต้องชิมดูด้วยนะครับหมักมันขาดนิดขาดหน่อยแล้วก็เติมนะครับบางคน ตวงไม่เท่ากันนะครับมือคนไม่เท่ากันนะครับวิธีการตวงอาจจะไม่เท่ากันชิมด้วยนะครับอันนี้เป็นสูตรของร้านอาหารหรือภัตตาคารเลยนะครับลุงแอ๊กเอามาแจกครับวันนี้ เสร็จแล้วเราก็ จะหมักไว้ก่อนนะครับสัก15นาทีนะครับแล้วค่อยนำไปตากหรือใครจะหมักนานกว่านั้นก็ได้นะครับ ลุงแอ๊กขออนุญาตหมักไว้ก่อน15นาทีครับ เมื่อครบ15นาทีแล้วนะครับ ลุงแอ๊กก็เอานำมาตากนะครับให้ปณีตากครับเป็นคนตากนะครับ นี่ครับ ใช้ตะแกรงมุ้งลวดนะครับตากใช้ได้ครับผม นี่ครับสีสันสวยงามครับผมเดี๋ยวให้เขาแห้งๆหมาดๆจะสวยกว่านี้อีกนะครับ นี่ก็จะเป็นหมูแดดนะครับลุงแอ๊กตากเรียบร้อยแล้วหมูแดดนี่5กิโลนะครับวันนี้โอ้โหออเดอร์ปังๆขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ มีปลาเกลือด้วยครับ ตากเสร็จเรียบร้อยครับผมเดี๋ยว พอมันแห้งหน่อยๆมันหมาดนะครับลุงแอ๊กก็จะไปทอด แล้วก็แพ็คนำส่งลูกค้าครับผมเดี๋ยวรอดูตอนทอดนะครับว่าจะ สีสันน่าทานขนาดไหนแต่รสชาติรับประกันว่าอร่อยรสชาติเจ้มจนแน่นอนครับผม ตอนนี้ลุงแอ๊กก็เอาเนื้อมาทอดแล้วนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับตอนลุงแอ๊กตากลุงแอ๊กเก็บนะครับพอดีป้านีเก็บนะครับไม่ได้ถ่ายนะครับ แล้วก็ตอนนี้ป้านีก็เอามาทอดนะครับลุงแอ๊กเกือบมาถ่ายไม่ทันนะครับต้องขออภัยด้วยครับผมก็ไม่มีอะไรมากมายครับตากแห้งแล้วเราก็ นำมาทอดนะครับอันนี้จะนำ ทอดส่งลูกค้าครับผมทอดฟรีครับเดี๋ยวมาดูตอน ที่สุกแล้วนะครับว่าสีสันจะเป็นอย่างไรนะครับ หอมน่าทานมากครับผม นี่ขนาดยังไม่สุกนะครับ สีสันพี่น้องใกล้จะได้แล้วครับผม เนื้อแดดเดียวฝีมือลุงแอ๊กพาแซ่บนะครับอันนี้ ทอดให้ลูกค้า2 กิโลนะครับบริการทอดฟรีครับผม ได้แล้วครับผมตอนนี้ก็ให้ปนีนะครับเป็นคนตักขึ้นนะครับ ลุงแอ๊กทำได้ หลายแบบนะครับเราจะตากให้แห้งแห้งเลยก็ได้นะครับส่ง ต่างจังหวัดนะครับแต่ส่วนมากลุงแอ๊กขายในเมืองที่ลุงแอ๊กอยู่นะครับพิษณุโลกนะครับลุงแอ๊กก็ขายใน แค่เมืองพิษณุโลกครับผมมันจะส่งออกต่างจังหวัดนะครับ เสร็จแล้วลุงแอ๊กก็จะเทลงถาดพักไว้นะครับให้มันหายร้อนนะครับ พี่น้องสีสันครับผมกินกับข้าวเหนียวรับรองว่าสุดยอดรสชาติเจ้มจนแน่นอนครับ ตอนนี้ลุงแอ๊กก็ใส่ไปอีก1 กิโลนะครับพอดี2 กิโลทอดหมดเลยครับผม อันนี้1 กิโลแรกเสร็จเรียบร้อยครับ สีสันสุดยอดครับผม เนื้อแดดเดียวนะครับ ทอดทีละ1 กิโลนะครับก็จะใช้น้ำมันเยอะหน่อยนะครับ แต่เวลาเราทอดเนื้อนะครับน้ำมันมัน จะดำนะครับทอดทีเดียวก็ดำเลยครับเป็นเรื่องธรรมชาติของเนื้อครับผม ได้แล้วครับผมตักขึ้นเลยครับ สีสันพี่น้องหอมอุยหุยเช่นเคยครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับผมเนื้อแดดเดียวฝีมือลุงแอ๊กพาแซ่บนะครับโอ้โหสีสันพี่น้อง กินกับข้าวเหนียวนะครับโอ้โหสุดยอดครับผม ตำส้มตำสักครกรับรองว่าอร่อยแซ่บเวอร์ครับผมรสชาติเจ้มจนครับ คลิปนี้ลุงแอ๊กก็ขอขอบพระคุณทุกการติดตามรับชมเช่นเคยนะครับ ลองทำตามลุงแอ๊กพาแซ่บได้นะครับสูตรตามสูตรที่ลุงแอ๊กบอกเลยครับรสชาติเป๊ะๆเลยครับผม ทำแล้วไม่อร่อยไม่เป็นไรนะครับขอให้เรา ลองทำบ่อยๆเดี๋ยวก็อร่อยเองครับ ขอบพระคุณที่รับชมนะครับทำกินก็ได้ทำขายก็ดี สร้างเสริมอาชีพนะครับอยากให้ลุงแอ๊กทำเมนูอะไรนะครับ ทำได้หลายอย่างครับผม คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ